ถ้าต้นประมาณนี้ ก็จะไว้ประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบลูก แสดงว่าหนึ่งฤดูการผลิตลูกขึ้นมาสำหรับเดินลูกขึ้นมาก็ใช้ ใช้งบแค่ร้อยสามสิบห้าบาท ก็ไม่ได้แพงนะ ทุเรียนลูกหนึ่งอะผมว่าน่าจะเกินร้อยสามสิบห้าบาท โอ้ดูใบ นี่มันดูใบนี่คือใบนี่คือใบชุดแรกนะครับนี่คือใบชุดแรกก่อนหน้านี้เนาะน้องเอกเนาะ
ครับ
แล้วใบชุดที่สองก็อย่างที่ผมบอกประจำว่าประมาณสี่ใบห้าใบแต่ดูฐานใบดิเนี่ยดูใบ
ครับ
ใบดีมากใบใหญ่มาก ทุเรียนเคยป่วยๆก่อนหน้านี้
ใช่
ปลูกมาห้าหกปีเนี่ยทุเรียนมันป่วยเยอะ เหนื่อยใจที่สุดคือการรักษาท็อป
ใช่
ในทรงต้นในพุ่มในที่โคน ตอนนี้อยู่สวนน้องเอกน้องเอกเนี่ยส่วนครั้งนี้ผมมาครั้งที่
สอง
ครั้งที่สองนะครับรอบแรกมาตอนที่กำลังเป็นดอกอยู่ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วน้องเอกเนี่ยเราจะไลฟ์กันวันวันพฤหัสสองรอบแล้วนะ
ครับ
ติดขัดปัญหาวันนี้เลยมาถึงสวนซะเลย สวน พี่การพี่การมายืนใกล้ผมหน่อยถามหน่อยเป็นไงบ้างรอบนี้
ครับ
คือตอนนี้พี่การอาจจะขาวผิดปกติหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงพื้นที่มาหกเดือน รอบที่แล้วพี่การก็มากับผม
ใช่ครับ
แปลงนี้เป็นไงจาก จากครั้งมาครั้งนี้แล้วอะดูฐานใบดูกำลังใบดูการขยายของต้น
โอ้เที่ยวนี้ผิดหูผิดตาไปนะ
กี่ปีน้องเอก ทุเรียน
อ่าห้าปีหกเดือน
ห้าปีหกเดือน
ครับ
นะครับ รอบนี้ฤดูกาลนี้จากทุเรียน ที่ปลูกเพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ย พันกว่าต้นแล้วนะ
พันกว่า
พันกว่าต้นแล้วนะผมก็บอกน้องๆในทีมงานแล้วว่าเดินต้องระวังสะดุดไถสะดุดอะไรให้ดี <laughs> ไอ้ที่โยงเชือกนี้โยงไว้ทำไม
อ่าตอนนั้นลมมันเข้า
ลม
มันจะมาจากระนองฮะนะ
อ่า
ลมจะเข้าช่วง
ฝั่งนู้นเป็นลมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เชือกในการช่วยพยุงลำต้นไว้
หน้าร้อน ครับครับ
แล้วก็บางต้นก็จะมีขาที่คุณพ่อช่วยค้ำยันไว้ขาน้อยๆก่อนตอนนี้
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้คือตอนนั้นตอนเก็บเกี่ยวตอนนั้นมีปัญหาอะไรบ้างเลยแปลแปลงนี้คือใครได้ดูก็คือตอน
ก็
มาเปิดใจกับพี่กิตที่เป็นเรื่องจักรแลเน่า
ครับ
แล้วก็ พอแก้จักรแลเน่าก็เริ่มมาทำใบทำดอก
ครับ
ปัญหาที่เจอตอนนั้นมีอะไรบ้างไหม ในช่วงนี้สำหรับฤดูกาลนี้ของภาคใต้บ้านเรา อะไรที่ยากที่สุด
เรื่องน่าจะฝนตกเยอะ
ฝนใช่ไหม
นะครับ
ปีนี้ฝนฝนเยอะนะ
ครับ คนเยอะ
มันทำให้หลายพื้นที่เนี่ยเสียเสียดอก
ครับ
ไปเยอะ ของน้องเอกก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับตามธรรมชาติของพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็เสียดอกไปเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ก็ยังติดผลผลิตที่เอาได้อยู่
ก็ได้
สวยไม่ใช่ไหนพี่กิตไม่ใช่เอาได้อยู่นะสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูด้วย
สวยมาก
และที่ผมรู้สึกได้นะพี่การเหมือนที่พี่การบอกเมื่อกี้ ผมมีความรู้สึกว่าต้นมัน เข้ามาดูหน่อยน้องเอกบอกว่ารอบนี้อาจารย์มาเลยถ้าอาจารย์เห็นเห็นจักรแลเน่าใช่ไหม จะไม่เห็นแน่นอนรับประกันแล้วนี่นะดูนะ ดูต้นแตกขยายนี่คือใบชุดที่สองนะ
ครับ
ใบชุดที่สองต้นแตกดีมากเลย ต้นหนึ่งอายุห้าปีกว่า
ห้าปีครึ่ง
ห้าปีหกเดือนห้าปีครึ่ง
ครับ
ตอนนั้น แบบเนี้ยไว้ลูกกี่ลูกได้ต่อต้นโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ย
ตอนนี้ผมไว้ มากสุดก็ห้าสิบห้าลูก ก็ไล่ลงมาสี่สิบสามสิบห้า
ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของต้น
ครับ ใช่ครับขึ้นอยู่กับ
ต้นแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนก็ห้าสิบห้าคือ
ขนาดของต้น ประมาณนี้ก็ประมาณห้าสิบห้า
ประมาณนี้คือห้าสิบห้าใช่ไหมครับประมาณนี้คือห้าสิบห้า
ครับครับ
คนละเรื่องเลย
นี่ฐานใบชุดที่สองสวยมากเห็นว่าคุณพ่อก็ happy ขึ้นใช่ไหม
อืม
คนทำก็ happy ขึ้น คือตอนนี้คุณพ่อเนี่ยต้องบอกนะคุณพ่อเป็นคนที่บริหารจัดการทำ
อ่า
ส่วนน้องเอกเนี่ยเป็นคนที่มาดูแลเรื่อง ควบคุมป้องกันทางโคน
ใช่ใช่ครับ
ทางใบไม่ให้มันมีเชื้อโรคเข้าเชื้อราเข้า
ครับ
ไซโคมาแล้ว
แบ่งหน้าที่กันนะครับถ้าต้นประมาณนี้ ก็จะไว้ประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบลูก
ครับ
ก็ดูกิ่งนี้ทุเรียนยังไม่ชนหกปีนะห้าปีครึ่ง
ครับ
นะครับ เอาเป็นว่า อันนี้คือทุเรียนทุเรียนสาวเลยนะเราเรียกว่าทุเรียนสาวเลย
สาวเลยสาวเลยสาว
แล้วก็มีทุเรียนอายุเยอะฝั่งนู้นอีก
ครับ
แล้วก็มีแปลงใหม่อีก มาดูใบข้างนอกกันดีกว่า
บางมันช่วงนั้นฝนเยอะอาจารย์เลยฉีดยาไม่ทันครับ
อืม เลยฉีดเชื้อไม่ทันเพราะบ้านเราเนี่ยโหฝนแบบ
พอจะเข้ารอบก็เรียบร้อยฝนมา
ฝนมาไอเนี่ยที่โคนไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาด <laughs> ล็อกไว้เลย
ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลยนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเลี้ยงไตโคเดอร์มาล็อกไว้แบบนี้เลยนะครับนี่แสดงว่าเพิ่งใส่เมื่อไม่นาน
ครับ เพิ่งใส่ได้ประมาณสี่ห้าวันนะ
อ่า
แล้วก็ไซโคก็จะมาตามสาย
อ้าวเหรอ
มามามา
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
ครับ
วิ่งตามสายแล้วก็เหวี่ยงเข้า
นี่นี่ มันจะอยู่ข้างข้างบนนู้นครับเป็นเป็นเป็นถังข้างบน
จากจากนี้เลย
อ๋ออ๋อก็คือใช้ระบบเวนจูรี่
ครับ
ใช้เวนจูรี่ดึงเข้ามาเลย
ปล่อยครับปล่อยเลย
อ๋อ โอเคเลย ถ้าต้นประมาณนี้ก็โห โหดูใบ นี่มันดูใบนี่คือใบนี่คือใบชุดแรกนะครับนี่คือใบชุดแรกก่อนหน้านี้เนาะน้องเอกเนาะ
ครับ
แล้วใบชุดที่สองก็อย่างที่ผมบอกประจำว่าประมาณสี่ใบห้าใบแต่ดูฐานใบดิเนี่ยดูใบ
ครับ
ใบดีมากใบใหญ่มากแล้วดูต้นแตกชอบต้นแตกอะปีนี้ ปีนี้มารู้สึกว่าอ๋อนี่ไงที่บอกว่าถ้าอาจารย์หาเจอเนี่ย ยอมเลยนี่หาไม่เจอจริงๆนะแห้งหมดแล้วแล้วดูต้นขยายกำลังต้นดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะครับเนี่ยต้นแตกแตกถึงโคนนะครับ แตกถึงโคนนะและนี่นี่คือเชื้อที่เดินใช่ไหม นี่ที่เพิ่งเอามาใส่นี่เชื้อเดินนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่คือเชื้อที่เดินอยู่นะครับ อ่า ภาคใต้เนี่ยที่น้องเอกบอกว่ายากที่สุดก็คือเรื่องฝน
อืม
การจับจังหวะฉีดเพลี้ยฉีดแมลงเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ที่ที่ยากนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
สถานการณ์ฟ้าฝนมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่ใบสวยมากจริงๆ ฐานใบดีมากนี่ใบชุดที่สองแต่แต่แต่น้องเอกก็จะไว้สามใบเหมือนเดิม
ครับผม
จริงๆก็อยากสองนั่นแหละแต่สองปีนี้มันเวลามันกระชั้นชิดกับภาคตะวันออกไปหน่อย
ครับแต่ว่ามัน ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยสามดีกว่า เพื่อให้มันกลายเป็นทุเรียนฤดูแล้วก็ออกไปต้น
ครับ
ต้นฤดูของของทางภาคใต้ มีทั้งต้นคู่และต้นไม่คู่
ครับต้นคู่นี้คือตอนแรกมันไม่สวย
มันไม่สวย
ต้นหนึ่งก็เลยปลูก นั้น
อ๋อ
ตกลงมันก็
ตกลงมันก็มาทั้งสองต้น
สวยทั้งสอง
สวยทั้งสองต้น แต่ต้นเดียวก็จะโตมากนะ
ครับก็เดียว
ดูนะครับ ต้นเดียวก็จะโตมาก แล้วนี่ใบชุดที่สามจะออกช่วงเดือนไหนครับน้องเอกโอ้โหดูใบ
น่าจะประมาณ พฤศจิกา
อ๋อ
ก็น่าจะประมาณต้นเดือนหน้า เดือนหน้าใช่
เพราะว่าใบชุดนี้เต็มแล้วก็อีกประมาณแค่ยี่สิบกว่าวันเท่านั้นแหละ
ครับครับ
พอใบแก่ใบเต็มก็อีกยี่สิบกว่าวันก็เดินเดินใบชุดใหม่ได้อีกชุดหนึ่งแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าตังค์เก็บไว้ไหนหมดเลยพี่กิต ผมยังแซวอยู่เลย ดูดูฐานใบก็นี่คือใบจริงๆที่สร้างมาแล้วก็การดูแลด้วยระบบโคนระบบดินเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคิงโชบุหมดเลย
ครับอืม
ส่วนทางใบเนี่ยพ่อก็จะดูแลตามปกติของวิธีการพ่อนะครับมีกลุ่มอาหารเสริมบ้างมีคิงโกรคิงพาวเวอร์บ้างมีแมลงบ้าง
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
ก็พ่อจะดูแลตามมาตรการของพ่อไป
ใช่
แต่นี่คือยอดที่มันเลื้อยออกมานะ นะยอดที่มันออกมามันก็ออกมาเต็มร้อยจริงๆนะครับ คนอื่นก็ไม่ตกใจมั้งเหรอ ถามหน่อยถามหน่อย เพราะว่าคนอื่นก็เห็นใบเราเนี่ยเขาอิจฉากันบ้างไหมเนี่ย สวยมากนะครับ นี่ใบชุดที่หนึ่งเหรอ
ห้าใบเลย
ต้นนี้ได้ลูกไหมอะรอบที่แล้ว
ต้นนี้ไม่ได้อะต้นนี้รอบที่แล้วไม่เป็นครับ
อ่า ใช่นี่เพราะนี่นี่คือใบชุดแรกของเขานะครับที่มันเลื้อยออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้คือน่าจะเป็นใบชุดแรกของเขาที่ออกมานะครับ
ต้นนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครับต้นนี้ก็ไม่ได้
อ่า อ่าต้นเล็กถ้าไม่ได้ใบมันก็จะเลื้อยออกมาเยอะหน่อย
ครับ มีลูกเลยอาจารย์ต้นนี้ก็มีลูก
โอ้ นี่ดูใบก็ไหลออกมาดิห้าหกใบ
ก้านยาว
แล้วที่สำคัญที่น่ารักก็คือทุกต้นมีแท็กนะครับ
ยังยังใส่ไม่หมดยังอยู่ใต้คนด้วย
อ่า นี่มีแท็กนะหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วดูใบ
นี่หมอนหรือว่าก้านยาวกันแน่เนี่ย
ใช่มันจะออกเป็นก้านยาวไปแล้ว
ยาวเป็นฟุตเลยอะ นั่นมันปืนเซ็ตเลยมัน
อืม
มันมาแล้วผมเดี๋ยวนี้เซ็ตมันมาแล้ว
อันนี้อันนี้คืออะไรน้องเอกให้มันเปิดกินเองหรือ
ครับ ยังสวยไหม
ผมว่าพี่กิตมีปัญหาแล้วเนี่ยพี่กิต พี่กิตแนะนำอาจจะผิดวิธีนะไม่มันไม่สามารถเปิดกินเองได้นะ
ใส่ใส่ผิดใส่ผิด
ใส่ผิดวิธีนะเนี่ยนะ แจ้งก่อนนะไม่ได้ใส่แบบนี้นะ
เหมือนปาล์มสวนนั้นเลยอะใส่ไปนะ
แบบนี้คือใส่ผิดวิธีนะครับโอ้แต่ยอดสวยมากยอดดีมากแล้ววิวดีบรรยากาศดี อยู่แล้วมีความสุขมากเลยอะแปลงเนี้ยแล้วก็
นี่ก็นี่น่าจะล่องไม่นี่
ครับไม่ไม่โอ้ยอยใส่บนเขาอีกแล้ว
อ๋ออย่าง
อ๋อยกขึ้นไปบน
อ๋อ
ได้อยู่นี่
นู้น ก็มีเวลานิดนึงอยากเห็นจริงๆเราดูกันอยู่ในเฟซคุยกันแอบติดตามกันอยู่ในเฟซแล้วเห็นบอกเฮ้ย
ครับ
สวนน้องเอกทำไมดึงใบออกมาสวยมากเลย และใบใหญ่มากนะครับ เลยมาเที่ยววันนี้จริงๆแบบเวลาไม่เยอะมากแต่ได้มาเที่ยวเห็นแล้วแบบ เอาจริงนะตกใจ ในรูปว่าสวยแล้ว
ครับ
มาเจอแบบนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าสวยแต่บอกก่อนนะที่สวยสวยสวยเนี่ยไม่ใช่เพราะคิงโชบุร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือมันมันมีการผสมผสานนะครับใช้องค์ความรู้ในการผสมผสานเอาเคมีกับอินทรีย์เดินกลืนกันเลยนะครับแล้วก็ได้ใบอย่างเงี้ยดูเองก็แล้วกันนะครับแต่ที่สำคัญคือไม่ป่วย
ใช่ใช่ครับ ไม่ป่วย
ที่ที่น้องเอกประทับใจและเปิดใจแล้วก็มาคุยเป็นอย่างกับนี่รักกันอย่างกับเป็นเป็นญาติกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับกับพี่กิตเนี่ยคือว่ามันไม่ป่วย จากที่ทุเรียนเคยป่วยป่วยก่อนหน้านี้
ใช่
ปลูกมาห้าหกปีเนี่ยทุเรียนมันป่วยเยอะ เหนื่อยใจที่สุดคือการรักษาท็อป
ใช่
ในทรงต้นในพุ่มในที่โคน แต่พอมาเจอพี่กิตพี่กิตก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนกันเรื่องของไตรโคเดอร์มา
ครับ
เรื่องของเสือดำเรื่องของยักษ์เขียว มาวันจริงๆตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะน้องเอกบอกว่าอาจารย์เดินดูเลยจักรแล้ไม่มีเน่า
ครับ
รอบนี้เดินมาเข้ามาน้องเอกก็บอกเหมือนเดิมว่าอาจารย์เดินเลยไม่มีจักรแล้เน่าในทรงพุ่มเลยให้เห็นเลยก็เห็นแล้วแต่ที่ชอบคือใบสวยแล้วก็ พี่กิตว่าไง น้องเอกใช้มาเข้าสู่ฤดูกาลที่สองแล้วนะ
ก็ สองแล้ว
สอง
พี่กิตว่าไงบ้างรอบนี้มา
รอบนี้มาก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลง
มาพร้อมผมเนี่ย
ต้นใบ
ต้นขยายนะ
รอบรอบที่แล้วที่เราว่าสวยก็สู้รอบนี้ไม่ได้ครับ
ใบยังไม่ขนาดนี้
ครับ แล้วอีกอย่างประทับใจน้องเอกตรงที่ว่าน้องเอกบอกว่าถ้ามีโชบุผมไม่กลัว
อืม
เพราะว่าผมเน้นป้องกันผมไม่เน้นตามหลัง
อืม คือคือน้องเอกเนี่ยใช้คิงโชบุเพื่ออารักขาไว้ก่อน
อันนี้ที่คุยกัน
ใช่ครับ
มันสบายใจกว่าลดความปวดหัวเราลดแรงเราลดค่าใช้จ่ายเราเนี่ยดีกว่าที่เรามาไล่รักษา
ใช่ใช่
ก็เลยใช้แนวทางการป้องกันกับระบบอารักขาไปเลย
ป้องกัน ครับ
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เปิดใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ก่อนปีที่แล้ววัดดวงปีที่แล้วลุ้นแต่ปีนี้คือเปิดใจแล้วนะ
ครับ
ก็จะได้ใบสวยๆใบแข็งแรงนะเหมือนใครนะพูดเมื่อกี้ก้านยาวหรือหมอนเนี่ยดูปกติถ้าเลื้อยออกมาเป็นศอกแบบนี้นี่คือธรรมชาติของก้านยาวใช่ไหมพี่กัน
ครับ
แต่เนี่ยนี่คือหมอนนะจ๊ะ
ดู ดูดู
ชุดใบ
ครับ
ชุดใบดู ตอนนี้ผมว่าเยอะมากยัง
โอ้โห
ต้นสองต้นนี้ ผมใส่ต้นละเก้ากิโล
โอ้โห
โอ้โหต้นละ
ใส่ต้นละเก้ากิโลแขวนลูกห้าสิบ
ใส่ครับผม ลูกประมาณคือมันเมื่อปีที่แล้วมันเล็กกว่านี้นะผม
อืม
ประมาณ สามสิบห้า
สามสิบห้าลูก
สามสิบห้าลูก
คือคือตอนใส่บำรุงลูกเนี่ย น้องเอกใส่ต้นละเก้ากิโลเลยเหรอ
เอ่อใส่สามช่วง
สามช่วง
ครับผมช่วงละสามกิโล
ช่วงละสามกิโลอ๋อ
ครับ
ก็คือเว้นเป็นสามช่วง
เว้นอ่า
นะครับก็คือเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ใช่ใช่
ครั้งละสามกิโลเฉลี่ยต้นหนึ่งเก้ากิโล
เก้ากิโล
เก้ากิโลคูณสิบห้าดิ
เก้าหนึ่ง สามห้า
คือถึงกระสอบไหมอ่ะกระสอบ ไม่ถึงกระสอบจริงไหมอุ้ยไม่ถึงกระสอบอ่ะเก้ากิโลไม่ถึงกระสอบ ออกมากี่บาทมั้ง โอ้
น้องเอก ดูใบ หนึ่งสามห้า
เท่าไหร่เอ่ย เขายังคูณเก้ากิโลกันไม่เสร็จ
อืม
หนึ่งสามห้า
ดูใบนี่
สามห้า
ร้อยสามห้าบาท
ใช่
ก็สรุปว่าปุ๋ยทางดินในช่วงที่ใส่บำรุง
ครับ
สามช่วงเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละสามกิโลเนี่ยคือร้อยสามสิบห้าบาท ครั้งละสี่สิบห้าบาท
ใช่
ใช่ไหม ครั้งละสี่สิบห้าบาทนะ ใช่ไหมน้องเอก
ครับ
แล้วพอมันเก็บเกี่ยวเสร็จช่วงเข้าฤดูฝนน้องเอกก็จะเอามาน็อกโคนไว้ถ้าแบบนี้ประมาณประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ที่ประมาณสี่กิโลครับ
สี่กิโล
ครับ
ซึ่งเอามาเลี้ยงไว้จนจนให้มันช่วงเลยหนาวนี้ไป
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะร้อนชื้นเห็นไหมถ้าเราไม่บล็อกหรือว่าไม่เลี้ยงบูมไว้เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยกับรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ป้องกันเชื้อขึ้นต้น ไม่มีเลยฐานใบสวยมากเพราะฉะนั้นแสดงว่าหนึ่งฤดูการผลิตลูกขึ้นมาสำหรับเดินลูกขึ้นมาก็ใช้ ใช้งบแค่ร้อยสามสิบห้าบาท ก็ไม่ได้แพงนะ ทุเรียนลูกหนึ่งอะผมว่าน่าจะเกินร้อยสามสิบห้าบาท
เก้าเก้า
ใช่ไหมน้องเอกน่าจะเกินนะโหแต่ใบเขาใบเขา ให้ดูกับตาเถอะ นี่ฝีมือจริงๆเลยนะแปลงนี้นะทำแบบมืออาชีพนะครับการปัดดอกการดูแลใบการดูแลดอกทุกอย่างนะน้องเอกนะ
มืออาชีพ ครับ
ครับ
แบบมืออาชีพคุณพ่อเก่งมาก แล้วแล้วดูดูดูไม่รู้จะให้ดูอะไรดู
ต้นนี้เป็นลูกเดียวแค่นี้นะ
ต้นนี้ลูกเดียว
อืมลูกเดียว
เพราะลูกเดียวอาหารเหลือเยอะดูใบเขาไหลออกมา
เหลือเยอะ
โอ้ ยอมนะครับสวยจริงๆ
ตอนตอนนี้อาจารย์ พ่อนั่งยิ้ม
พ่อนั่งยิ้ม
ลูกใส่ปุ๋ย
ลูก
ลูกลูกมีหน้าที่ใส่
เพราะใส่ก็ไม่เหม็นไม่เป็นอันตรายอะไรก็ดินโอเคโดยรวมมันก็ดีนะน้องเอกนะเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจอ่ะดูเอาเองแล้วกันคุณพ่อก็นั่งยิ้ม วันนี้ขอบคุณน้องเอกมากเลยนะครับได้มาเที่ยวมาเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย จะต้องขออนุญาตมากินทุเรียนที่สวน
ครับได้ครับได้
สักครั้งหนึ่งนะเพราะปีที่แล้วจะมาก็เรามีโควิดกันเนาะ
ครับ ครับ
ดูยาวๆเลยครับไม่รู้จะงามขนาดไหนนู่นนะส่องกล้องไปเองเลยขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่กิตนะครับวันนี้
ครับครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรพี่กิตขึ้นให้ตรงนี้นะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ